สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้แอนสิพามากินตำซั่วแครอทจ้า กุ้งพี่น้อง ได้กุ้งมาตัวใหญ่ๆ มื้อนี้ แต่ก็บ่ได้ถึงใหญ่อันคักเด้พี่น้อง ซิมนำกัน ซิมนำกันเด้อ วันแดงเดือดกำลังสิมาไหมพี่น้อง ก็เลยอยากจะของส้มๆ ให้แฟนไปซื้ออันบักม่วงอยู่อันร้านไทยมาให้นำจ้ะ ครับ ตำซั่วแครอท ที่จริงบอกเพิ่นซื้ออันบักฮุ่งมาให้นำอยู่เด้จ้ะ แต่เพิ่นบอกว่าอันบักฮุ่งบ่มี เพิ่นก็เลยเอาบักม่วง บักม่วงส้ม บักม่วงน้ำดอกไม้ไหมล่ะ ก็สิมื้อแลงพุ้นล่ะจั่งสิกิน แซ่บ แคบหมูก็เพิ่งทอดแล้วว่าหั่นพี่น้อง ก็ ไปชิมกุ้ง มันแท้ มา มันกุ้งพี่น้อง เยิ้มๆ ลวกพอลุก อัน ลวกพออันนั้นน่ะ แซ่บ ลวกพอสะดุ้งน้ำ เห็นไหมพี่น้อง เนื้อมันสิเด้ง แต่ว่าก็แล้วแต่ผู้มักเนาะจ้าเนาะ แอนบ่กินดิบ แต่ก็กินเฮิมๆ ห้ามๆ ได้จั่งซี้นะ กึ่งประมาณนั้นได้นะ อากาศตื่นมาเมื่อเช้าก็หนาว แต่ตอนนี้แดดออกแล้วจ้ะ อุ่นขึ้นจักหน่อย โอ้ พี่น้อง มันโดด เด้งดีแฮง เดี๋ยวจะไปซื้อแพ็คอันที่มีไส้ใหญ่อันมาลองอยู่ ว่าเป็นจั่งใด ตัวนั้นน่าจะได้ประมาณห้าหกตัวบ่ล่ะ เดี๋ยวแพ็คที่ซื้อมา ได้ 10 โต ตัวนี้บ่แม่นแบบสดเด้อจ้าเด้อ อยู่เมืองนอกบ่มีดอกแบบ บ่ค่อยมีดอกจ้าแบบสด อันนี้แบบ ถึงจะเป็นแบบสดแต่ว่าเพิ่นก็นึ่งมาแล้ว แล้วก็ใส่เกลือเนี่ย ก็เลยบ่ค่อยมักปานใดจ้ะ มันสิเค็ม ตัวนี้ก็เป็นแบบแช่ฟรีซคือกันจ้ะ แต่ก็กินได้ เนื้อบ่เค็มคักจ้ะ บางอันยี่ห้อเขาซื้อมาจั่งซี้แหม โอ้ เนื้อเค็มบักคักเด้พี่น้อง เด้งเลย มันกุ้ง หอม ผู้ใดมักมันกุ้งสิรู้เนาะพี่น้องเนาะ มันสิหอม แซ่บ บ่าย 2 อะ <laughs> เฮ็ดเวียกเฮือนเวียกซานหัวแต่แล้วนั่นจ้ะ อบอันแคบหมูมื้อวานนี่ล่ะจ้ะ เด็กๆ พี่น้อง จุ่มน้ำปลาแดก แซ่บคัก เป็นเมนกินหยังก็แซ่บหมดพี่น้องเอ้ย เพราะแต่ว่าเป็นเมน เสียดายลูกก็บ่กินนำ กุ้งเนี่ย เอาต้มยำให้แฟนจั่งซี้ เพิ่นก็บ่ค่อยกินเด้จ้ะ เพิ่นมักกลิ่นอายของอันมันกุ้งจั่งซี้แหมล่ะ ใส่แคบหมู มันแท้ แซ่บอ่ะ เสียดาย ยังติดอยู่ ไข่ ต้มผักลวก ตัวนี้อัน ลวกได้กำลังพอดีเลย แซ่บ กินคำใหญ่เหรอ เข้ากัน เข้ากัน แซ่บ ให้ยางบักตุ่มเนาะ แซ่บ อิ่มแล้วล่ะพี่น้อง แอนฝากกดซับสไครบ์ กดแชร์ กดไลค์ให้แอนนำเด้อจ้าเด้อ เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า แซ่บหลายมื้อนี้ กินต่อกันเด้อ คำสุดท้าย เนี่ย แซ่บ